สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ ดูโว volume 8นะครับ นี่จะมารีวิวตัวนี้เลยครับ <laughs> หน้าตา <laughs> โคตรแปลกเลยครับดูดิ ตัวนี้นะครับมี 1 2 3 4 4 ชิ้นนะครับ ก็คือโมเดล2นะเขาจะถอดตรงนี้ออกได้นะครับ แล้วก็จะมีเสานี่ ตามนี้นะครับ นี่ผ้าคลุมสีเหลืองนะ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ นี่ ดูหน้าตาของเขาครับ หน้าตานี่เป็นแบบว่าถอดหน้ากากออกมานะ ว่าเอ้ย อยู่ๆฉันต้องโดนตามล่าเนี่ย เพราะว่าใบจับของซันจิเนี่ย หน้าตามันคล้ายกันเนี่ย เซ็งมากเลยเนี่ย ต้องลำบากใช้ชีวิตลำบากต้องสวมหน้ากากนะครับเขาก็เลยแบบ ปลดปล่อยออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ซันจิก็จัดหน้าให้ใหม่นะครับ นี่ครับรายละเอียด ชุดนะครับ นี่ถือว่าตัวใหญ่นะครับ นี่ฮะเป็นแบบนี้เลยครับ หน้ากากของเขา นะครับ ตาปั๊มของเขาจะอยู่ตรงขานะครับ จะอยู่ตรงขานะ นี่นะ ตรงขา แล้วก็เสาครับ เสาจะเป็นตรงนี้ครับ 8F นะครับ มาจากชุด 8F นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นฐานนะครับ นี่ ฐานเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะขอประกอบเข้าไปก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับสำหรับดูโว หน้า original <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว ไปดูกันครับว่าจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ